สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้รวยๆ และได้รถสวยจากร้านนี้กันนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะมาทำคลิปอัปเดตรถไถมือรถไถมือสองหน้าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองกันนะคะ พร้อมรวยกันแล้วไปดูรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ถนนสุขุมวิทนะคะ ถ้ามุ่งหน้าสู่ตัวจันทบุรี รถจะร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ มีป้ายแบบนี้เลยจ้ะสังเกตง่ายๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีรถรุ่น บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส คันนี้นะคะ นี่เลยจ้ะไปพร้อมโครงกันอ้อยแบบนี้ แล้วก็ตัวโรตารี่นะคะ ราคารถคันนี้นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถทำงาน หกร้อย ชั่วโมง สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆกันไปเลย ยางใหม่สี่เส้นนะคะ รถคันนี้ยางใหม่สี่เส้นค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส พร้อมโครงกันอ้อย สี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ รถปี หกสี่ นะคะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะ และ บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส คันนี้นะคะ สวยเดิมเดิมทั้งคัน ตัวเปล่าแบบนี้นะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรถรุ่น แอล สามสิบสอง นะคะ รุ่น สามสิบสอง แรง รถสวยๆสำหรับเข้าสวนเข้าสวนทุเรียนเข้าสวนอะไรก็ได้ เข้าทำไร่ไถนาได้หมดนะคะ เป็นรถขนาดกลางนะคะเอ่อ โฟร์ wheel สามสูบนะคะ ตอนนี้ สามสิบสอง แรงนะคะ จะเริ่มต้นที่ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะคะ สองแสนแปดหมื่น ค่ะ ใบดันผ่านพวน และ แอล สามสองหนึ่งแปด คันนี้นะคะ ใบดันอย่างเดียว สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยๆไปเลยค่ะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ และตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามสองหนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ สวยๆนะคะ ลูกค้า เอ่อสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลย หรือขอรูปภาพ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในร้านกันนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ จะไปแบบเร็วๆเนาะ เอ่อสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถไถมือสองผ่อนได้ของยันมาสามสิบเก้า แรงนะคะ รายละเอียดการผ่อนเป็นแบบนี้ค่ะเอ่อระยะเวลาผ่อน ห้า ปีนะคะ แล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ สองพันสิบเอ็ด เดือน แล้วก็งวดใหญ่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ หกร้อย ชั่วโมง สภาพนี้สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า รถสวยจริงๆค่ะ สวยมาก สีสันเดิมๆ สภาพเดิมทั้งคัน และ สี่สิบ คันนี้นะคะ ไปใบดันผ่านพวนนะคะ อยู่ที่ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถปี หกสิบ นะคะ สี่สิบ มีหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าหากสนใจ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ กุ้งบอกเลยว่ามาดูได้ที่ร้านเลยหรือว่าจะซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสี่ นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหกนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เพิ่งออกมาตัวนี้รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ทำคลิปเลย กุ้งก็จะยังไม่รู้ราคาด้วย แต่หากสนใจคันไหนเข้ามาดูได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวเปล่านะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะ ตัวนี้จ้ะ ชั่วโมงการทำงาน สามร้อย ชั่วโมงค่ะ รถสวยมากเลยค่ะลูกค้า สีสันเดิมๆทั้งคันนะคะ นี่เลยจ้ะ สี่สิบ มีหลายคันให้เลือกจริงๆค่ะลูกค้า แล้วก็ สี่สิบ เอส พี คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านห้านะคะ ส่วนคันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ มีให้เลือกเยอะมากลูกค้า สี่สิบ หากสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าจะดูคันไหนนะคะ ชอบคันไหนบอกกุ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งทำคลิปแยกออกไปให้นะคะ ตัวนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรุ่น อ่า ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็น เอ็ม ยู ห้าห้า นะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้รถปี หกสาม ค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ใบดันพันสามค่ะ ตัวนี้จ้ะ เอ็ม ยู ห้าห้า นะคะ นี่เลยจ้ะ ไปพร้อมกับผานสามแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย เอ่อ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆค่ะลูกค้า รถเช็คพร้อมใช้งานนะคะ สำหรับมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนกองทุกกองให้ก่อนส่ง ตัวนี้นะคะ รอจัดส่งลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆในการไว้วางใจลูกทางร้านเราสำหรับจับจองออนไลน์เข้ามานะคะ คันนี้ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตอนนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มี สาม คันด้วยกันนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ สนใจคันไหนบอกมาได้เลยราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็อุปกรณ์ใบดันผ่านพวนนะคะ แล้วก็จะมี เอ็ม หกสิบ คันนี้นะคะ ที่เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วนะคะ จะทำคลิปมานะคะว่าจะขายราคาเท่าไหร่นะคะ ใครกำลังเอ่อรอ เอ็ม หกสิบ อยู่กุ้งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็มี เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช คันนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ สำหรับคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ ลูกค้าชอบคันไหนนะคะ สามารถเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ หรือว่าจะจับจองออนไลน์ โทรมาที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ